เดี๋ยววิดีโอก่อน
ไม่ต้องแล้ววิดีโอไม่ต้องเอาจริงนะใจเย็น แค่
ครูกลับแล้วนะคะ
ขอบคุณทุกคน
ใจแน่
โอ้
ครั้งแรกบนเวที TED Talk ระดับบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอก
The first graduate level TED Talk stage of Southeast Bangkok University.
โดย 14 นักพูดจากหลักสูตรศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา
By 14 speakers from the Master of Education Program Educational Administration.
ณ เวลานี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TEDx SBU ครั้งที่ 1
Welcome everyone to TEDx SBU First.
SBU the first ต้องมี the
อ๋อไป สวัสดีแขกผู้ทรงเกียรติแล้วก็สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่อยู่ณห้องนี้และที่รับชมผ่านระบบออนไลน์นะครับ ก็ผมพลวัฒน์ มูลเขาครับ ก็จะมาพูดใน หัวข้อทอล์กที่มีชื่อว่าชีวิตที่เป็นพลวัต พลวัตนี้มีสองนัยยะด้วยกันนะครับก็คือ ความเป็นพลวัตที่หมายถึง การขับเคลื่อนด้วยแรงด้วยพลังงาน นะครับ แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งก็คือชื่อของผมเองครับพลวัต ชีวิตของ พลวัตเนี่ย มีความ หมุนเวียนเปลี่ยนผันไปตามกาลเวลา นะฮะ ตั้งแต่เด็ก อยู่ในพื้นที่นะครับหมู่บ้านที่อยู่ติดชายแดนไทยกัมพูชา เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะฮะ หมู่บ้านนี้ถูก หน่วยงานของรัฐอย่างกรมพัฒนาชุมชนแล้วก็หน่วยงาน ทางการทหารเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาชุมชนที่ เปลี่ยนผ่านหลังจาก มีการ เลิกไปของพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีสงครามนะฮะ ก็จะเห็น นักศึกษาที่เข้ามาทำกิจกรรม กับหมู่บ้านแห่งนี้บ่อยครั้งนะฮะ บ้านของคุณตาคุณยายเนี่ยเป็นบ้านพักของนักศึกษาที่เวลามาทำกิจกรรม ก็จะเห็น เหล่าบรรดานักศึกษาที่มาทำกิจกรรมเนี่ยพูดคุยกันผมก็จะไปแอบฟังครับ พี่ๆเขาพูดอะไรกันบ้าง พูดถึง ความสนุกสนานที่มีที่เขาได้ทำซึ่งเรา สัมผัสไม่ได้ครับเพราะเราไม่เคยเห็นเราอยู่แค่ในกรอบเล็กๆในหมู่บ้านนะฮะ ความเป็นพลวัตเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับเมื่อเด็กคนนี้ก้าวสู่ โรงเรียนในระดับมัธยมศึกษา เขาได้ เผชิญกับ พอยัง พอแล้วบ้าง เนาะพอเถอะ